อีกหนึ่งกิจกรรมที่คนไทยจะได้มีส่วนร่วมในโอกาสมหามงคลนี้นะครับ เป็นกิจกรรมทำความดีด้วยหัวใจผ่านการบริจาคโลหิตช่วยชีวิตเพื่อนมนุษย์ โดยวันนี้ครับที่จังหวัดภูเก็ตก็มีการออกหน่วยเคลื่อนที่เปิดรับบริจาคโลหิตที่ศาลากลางจังหวัดครับ ซึ่งวันนี้ที่ห้องประชุมมหิศรภักดีศาลากลางจังหวัดภูเก็ตมีข้าราชการและประชาชนร่วมบริจาคโลหิตในโครงการบริจาคโลหิตเฉลิมพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ซึ่งเหล่ากาชาดจังหวัดภูเก็ตดำเนินการร่วมกับจังหวัดภูเก็ต โดยมีธนาคารเลือดโรงพยาบาลวชิระภูเก็ตเป็นผู้ให้การสนับสนุนด้านแผนการออกหน่วยบริการรับบริจาคโลหิตในแต่ละครั้งตั้งแต่เดือนพฤษภาคมถึงกันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ทั้งนี้เพื่อแก้ไขปัญหาการขาดแคลนโลหิตสำรองของสภากาชาดไทยรวมถึงการเสริมสร้างจิตสำนึกของการทำความดีด้วยหัวใจ รู้จักการเป็นผู้ให้ ซึ่งมีเป้าหมายรับบริจาคโลหิตตลอดโครงการไม่น้อยกว่า เจ็ดหมื่นเจ็ดพันสามร้อย ซีซี โดยการเปิดรับบริจาคครั้งต่อไปจะมีขึ้นในวันที่ สิบแปด กรกฎาคม เหล่ากาชาดจังหวัดภูเก็ตครับจึงอยากจะฝากเชิญชวนพี่น้องประชาชนเข้าร่วมในการบริจาคโลหิตเพื่อทำความดีเฉลิมพระเกียรติครับ
ในโอกาสนี้ก็ขอเชิญชวนพี่น้องประชาชนนะคะมาร่วมกันบริจาคโลหิต เป็นการทำบุญที่ยิ่งใหญ่เพื่อช่วยเหลือเพื่อนมนุษย์ด้วยกันนะคะ เพื่อถวายเป็นพระราชกุศลเนื่องในโอกาสมหามงคล เฉลิมพระชนมพรรษาครบหกรอบ ในวันที่ ยี่สิบแปด เดือนกรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นี้นะคะ และในรอบเดือนกรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นี้ การเปิดรับบริจาคโลหิตก็จะจัดขึ้นในวันที่ สิบแปด เดือนกรกฎาคมนี้ ณ ศาลากลางจังหวัดภูเก็ตนะคะ ที่หอประชุมศาลากลางหลังใหม่นะคะ ก็ขอเชิญชวนพี่น้องประชาชนมาร่วมบริจาคโลหิตด้วยกัน